สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ เห็นไหมครับสวัสดีครับผมอภิปันดีเดียวนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาพบกับกิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยนะครับตอนนี้เป็นช่วงกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินแล้วฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็เราก็จะพาท่านผู้ชมมาพบกับการหาปลาแบบเดี๋ยวท่านผู้ชมขออนุญาตออกไปก่อน อันนี้คือบรรยากาศนะครับสวนของคุณแม่พวงทองเรานะครับเป็นบรรยากาศที่สุดฟิน โอ้โหสุดยอดเลยท่านผู้ชมลองดูนะครับ นี่แล้วก็ตอนช่วงนี้เดี๋ยวเรา รอผู้ที่จะหาปลาให้เราดูนะครับแล้วพอพาท่านผู้ชมมาดูนะครับนี่เห็นไหมฮะ อันนี้คือต้น
อัจฉริยะ
ท่านผู้ชมรู้จักไหมฮะนี่เขาเรียกต้นอะไรฮะ ผมว่าน่าจะเป็นต้นมะพร้าวแน่นอนเลยครับ แล้วก็วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะครับนี่
เอาเหรอไม่มา
หันมานี่
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
เรามากับแบบ
โอเคสวัสดีค่ะ
สาวสวยนะครับเดี๋ยวแนะนำตัวนิดหนึ่งนะฮะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะชื่อแหม่มนะคะปริศิลานะคะก็วันนี้เราก็มาเยี่ยมชมนะคะสวนของแม่
พวงทองชินนาคครับ
พวงทอง ไม่ได้มาเยี่ยมเฉยๆนะเรามาถลุงนะคะเห็น
มาบุก
มีคนบอก <laughs> เห็นมีคนบอกว่ามีเสบียงเยอะนะที่นี่
ใช่แล้ว
มีทั้งปลามีทั้งหน่อไม้มีทั้งผักผลไม้นะคะทุกอย่างนะคะ
มีทั้งผักผลไม้เยอะแยะเลยครับ แล้วเราก็จะเก็บกลับบ้านทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชม
ทีนี้ <laughs> ทีนี้นะคะเราก็จะมาดูนะคะมีคนที่จะจับปลานะคะแล้วก็ เราจะมีอาหารตอนเย็นนะคะเราจะทำอาหารเป็นอาหารพื้นบ้านนะคะก็จะมีอะไรบ้างเมนู
โอ้โหเมนูมากมายเลยใช่แล้วแบบว่าท่านผู้ชมถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชม
มีเมนู <laughs>
ยังไม่เคยมาเราจะบอกเลยว่าที่นี่นะครับมีทั้งเป็นศูนย์เรียนรู้
มีอะไรบ้างมีศูนย์เรียนรู้
ใช่แล้วก็มีพื้นที่ด้านการเกษตรนะครับเป็นร้อยไร่นะครับท่านผู้ชม
เป็นร้อยไร่เดินไปแล้วกี่ไร่
มีมากเลยใช่ เดินไปแล้ว1 ไร่ครับเหลืออีกประมาณ
หนึ่งไร่นะคะ แล้วก็อาการหอบหืดนะคะแล้วก็ มีอะไรอีก
<laughs> ก็มี เขาเรียกว่า ไร่นาสวนผสม
ไร่นาสวนผสมนะคะ
ใช่ครับแล้วก็เลี้ยงวัวเลี้ย
เลี้ยงวัว
งปลาเลี้ยงไก่ซึ่งแบบว่าวันนี้เราแบบ
เลี้ยง
จะบอกว่าวันนี้กิจกรรมของเราเนี่ยมีอีกมากมายท่านผู้ชมต้องติดตามดีๆนะครับเพราะว่ามีครั้งเดียวแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนติดตามในช่องทางไหนมีช่องอะไร
เรา ติดตามในช่องทาง
มีช่องอยู่มีช่อง
เกษตรเมืองช้าง
เกษตรเมืองช้าง
ใช่เกษตรเมืองช้าง
เกษตรเมืองช้างนะคะ
ช่อง YouTube
YouTube ของเกษตรเมืองช้างนะคะจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ใช่แล้วใช่แล้วนะครับ
ก็ตอนนี้นะคะ เราจะกำลังแบบว่ารื้อนะคะรื้อผักบุ้งออกนะคะเพราะว่าเราจะหว่านแหนะคะไม่รู้ว่ามีปลาอะไรบ้างนะคะ
เราจะมาแบบว่าฟินๆ
นะคะก็วันนี้นะคะก็มีกิจกรรมที่ดีๆนะคะ
นี่
เดี๋ยว เราจะดูกันนะคะว่าเราจะมีปลาอะไรบ้างได้อะไรบ้างนะคะ ทีนี้นะคะ <laughs> ของจับ นะคะเดี๋ยวเราจะมีสายบัวนะคะสายบัวก็จะมาเป็น พี่บอกว่าเอามา
อ่า
ตำส้มตำจิ้มนะคะแล้วก็
อ่า
มีเอามาแกงได้นะคะสายบัวนะคะก็เป็นอาหารพื้นบ้านของบ้านเรานั่นเองนะคะ
ใช่แล้ว ครับเอาตอนนี้ก็คือคุณแหม่มก็จะกระโดดไปเก็บสายบัวนะครับ
อ๋ออย่างเดียว
นะแล้วฝั่งนั้นนะครับท่านผู้ชมครับดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่อันนั้นจะเป็นนักร้องด้วยนะครับวันนี้เป็น
มีนักร้อง
เยาวชนเกษตรแต่ มี
เกษตรอินดี้เกษตรอินดี้
เกษตรอินดี้ใช่ไหมฮะ
นะคะเดี๋ยวฝั่งนู้นขอเสียงหน่อย นะคะเขาก็จะ หว่านแหด้วยนะคะร้องเพลงด้วย <laughs> เล่นกีตาร์ด้วย นะคะเรามีครบทีมนะเรามีนักดนตรีอินดี้นะคะทำเกษตรด้วยนะคะเล่นดนตรีด้วยนะคะ ทีมเรานะคะมีทั้งอะไรนะ เล่นดนตรี
ใช่
ขับกล่อมร้องเพลงทำอาหาร
แล้วก็ทำอาหารแม่ครัวแล้วก็ทำเกษตร
ปลูกผัก
ปลูกผักครับแล้วก็ประเด็นสำคัญคือว่า เพื่อกินเองครับ
เพื่อกินเอง <laughs> ประเด็นสำคัญทำไมคิดนานจังนะคะเราก็มีนะคะมีปลูกผักกินเอง
ใช่
นะคะเล่นดนตรีให้ผัก
ใช่
<laughs> ให้ผักฟัง
ให้ผักกับให้ผักกินปลา
ให้ผัก <laughs> ไม่ใช่นะคะก็วันนี้นะคะเราก็
ก็ให้ปลากินผักทีนี้ก็คุณแม่พวงทองนะฮะก็ได้เลี้ยงปลาแล้วหลังจากนั้นก็นี่คือกระบวนการการเกษตรคือว่าเลี้ยงปลา
อ่าฮะ
แล้วก็ปลูก ผักบุ้ง
ผักบุ้งแล้วก็บัวนะคะ
นะครับให้ปลากิน ปลูกบัว นะครับหลังจากนั้นเมื่อเลี้ยงผัก เมื่อเลี้ยงปลา
<laughs> เมื่อเลี้ยงปลา
ปลูกผักบุ้งแล้วก็ปลูกสายบัวให้ปลากินแล้วนะครับเราก็จะไปเห็นทางนั้นเป็นอาหารปลาไว้หยอดปลาครับเพื่อให้ปลาได้เจริญเติบโต
ไม่หยอดปลา โอเคไว้เจริญเติบโตนะคะแล้วก็จะเห็นว่ารอบๆนะคะรอบๆบริเวณบ่อนะคะก็จะไม่ได้ให้เสียพื้นที่เปล่านะคะก็จะมีปลูกมะละกอนะคะแล้วก็จะมีน้อยหน่ามีมะม่วงแล้วก็มีมะพร้าว
ใช่แล้ว ซึ่งแบบผสมผสานกันมากเลยอ่ะ
นะคะ ใช่คือเรียกได้ว่านะคะเป็นสวนที่บริบูรณ์มากนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะทำเมนูอะไรนะคะเราก็มีตะไคร้มีข่านะคะมีผักนะคะพวกนี้เราก็สามารถเอาตัวรอดได้นะคะใน
ช่วงเวลานี้นะครับก็ขอสักหนึ่งบทเพลงแล้วกัน
เอา เดี๋ยวเอากีตาร์มากีตาร์มา <laughs> เดี๋ยวกีตาร์อยู่ทางนู้นนะคะ ก็
ช่วงเวลานี้ขอสักแบบว่าบรรยากาศ
เอาสักสองบทเพลงดีกว่าเพราะว่า
โอ้โห ใช่แล้ววันนี้เราก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่แมวมองนะครับเขาก็กำลังแมวมองเป็นแมวนะฮะไม่ใช่หมู
แมวมอง แมวมอง <laughs> ผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ
เขากำลังแบบ เออ
<laughs> นะคะก็
ก็ กำลังแบบว่าติดตามนะฮะติดตามกิจกรรมของเราด้วยในวันนี้นะครับ
ค่ะก็ ให้แม่จ๋าคุยหน่อย
อ่า
แม่จ๋าแม่จ๋าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะให้แม่
สวัสดีค่ะ
แนะนำสวนของคุณแม่พวงทองหน่อยค่ะ
ค่ะก็เป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นต้นแบบ
อ่า
แม่พงทองนี่เป็นเกษตรกรต้นแบบที่
อืมค่ะ
อืม
เริ่มต้นจากทำทานเอง
ค่ะ
ครับ
เนื่องจากต้องดูแลสุขภาพคุณพ่อคุณแม่ ตอนนี้
อืมค่ะ
คุณตาเนี่ยอายุ100 กับ 1 ปีนะคะ
โอ้โห
อืม
วันดีคืนดี
101
วันดีคืนดีก็จะปีนตัดต้นนู้นต้นนี้
101 ปี อ๋อยังปีนได้ใช่ไหมคะ
คุณยายค่ะคุณยายก็จะมานั่งถอนหญ้า
<laughs> ค่ะ
บริเวณรอบบ้านนะคะเป็นครอบครัวที่สุขภาพดีมาก
ค่ะอืม ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่นี่นะคะ หาอยู่หากินโดยที่ไม่ต้องออกไปตลาดเลยค่ะ
ธรรมชาติไม่ต้องออกไปตลาดคือครบบริบูรณ์นะ
อืม
ครบบริบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นผักไม่ว่าจะเป็นปลา
คะมีทุกอย่าง อ่า ค่ะ
นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีแปลงผักใหม่ที่กำลังเริ่ม
อืม
แล้วก็จะร่วมในโครงการของเราก็คือการผลิตอาหารปลอดภัย
อืม
ส่งให้กับผู้บริโภคที่
อ๋อค่ะ โอ้สุดยอดนะคะ
สนใจนะคะซึ่งท่านสามารถที่จะติดต่อ
ค่ะ ค่ะ
ได้ในเพจศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์เพื่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ค่ะ
นะคะ สามารถที่จะสั่งผักผ่านเราได้
ค่ะ โอ้เยี่ยมนะคะ
อีกไม่นานเกินรอนะคะ เราจะมี
<laughs>
ลูกๆในเครือข่ายมาช่วยการผลิตผัก
ค่ะ
แล้วก็ส่งจำหน่ายก็เป็นการอุดหนุนให้เด็กรุ่นใหม่นะคะเกษตรกรมือใหม่ได้ทำกิจกรรมเพื่อที่จะเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูตัวเอง
ค่ะ ค่ะ อืม ได้ทำกิจกรรมดีๆค่ะ อ่า ค่ะ
เลี้ยงดูสังคมต่อไป
ค่ะ ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็เป็นความคาดหวัง
อืม
แต่ตอนนี้
โอ ค่ะ
หลังจากที่เราอบรมในช่วงแรกแล้ว
ค่ะ
เราก็ปล่อยให้พวกเขาได้ไปหาอยู่หากิน
หาอยู่หากิน
หาอยู่
นะคะ
นะคะหากินเอง
หากินทำมาหากินตามภาษาไก่เอ่ย โอเคนะ
<laughs> หากินเองนะคะ
เรา เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์ตั้งแต่เริ่มให้หาผักมาเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาประกอบอาหาร
วันนี้คือไม่อั้นใช่ไหม <laughs>
วันนี้คือ
ปลาในบ่อคือไม่อั้นใช่ไหมคะวันนี้
มันอยู่ที่ดวงของผู้บริโภค
อ๋อ
มันอยู่ที่ดวงของคนกิน
อาจมีอันอยู่
วันนี้ วันนี้คือไม่อั้นนะคะปลาจับไม่อั้นนะคะผักเก็บไม่อั้นั
คือคนจ บเนี่ยเต็มที่นะคะ
ค่ะ อืม
เชื่อว่ามีปลาชะตาขาดอยู่หลายตัว ที่พร้อมจะเป็นอาหารให้เรา
คือน่าสงสารปลา
แต่ว่าดวงของพวกเราจะได้กินเท่าไหร่นั้น อีกเรื่องหนึ่งไม่ได้อยู่ที่ฝีมือคนหว่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่ดวงของพวกเรา
ค่ะก็กิจกรรมหลักๆวันนี้คุณแม่แบ่งเป็นช่วงเย็นเราจะทำอาหารทานเองถูกไหม
อืม
ใช
คะ
่
ก็จะไปเก็บผักมาทำเองนะคะแล้วก็มีปลาแล้วก็ทำให้
มาทำเอง ใช่ ปลาก็จะนึ่งตอนนี้แจ่วตำรอแล้วนะคะ
อ๋อแจ่วตำรอนะคะปลายังไม่ลง
แจวตำรอโอ้โห
แต่ปลา
<laughs> ปลา
แจวตำรอแล้วนะครับแจวตำรอ
นะคะปลาน่าจะหัวหดแล้วตอนนี้นะคะไม่กล้าออกมานะคะ
ตำแจ่วรอเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเมนูแกงหัวปล
ก็ แกงหัวปลี
ี ค่ะ
ค่ะแล้วก็อะไรอีกคะ
อันที่ปลูกเองไม่ได้ที่นี่คือวันนี้เราจะมีเมนูยำหมูยอ
อ๋อยำหมูยอนะคะ
อืม
นะคะยำหมูยอใส่วุ้น
อ่า
ครับ
เส้น
ยำหมูยอใส่วุ้นเส้นมีแกงหัวปลีนะคะ
ค่ะ ใช่ ที่ขาดไม่ได้ในโต๊ะอาหารของพวกเราก็คือตำบักหุ่งนะคะเป็นอาหารที่เป็น
แล้วก็ อ๋อตำบักหุ่งนะ <laughs> ตำมะละกอนะคะ
อาหารที่หายากมาก
หายาก
อาหารที่เป็นอาหารหลักของสเปน
อ่า อ๋อเป็น <laughs> พัทยา
นะคะ จะ จะหาทานได้ที่ต่างประเทศเท่านั้น
อ่า
โอ้โ
นะคะ
ค่ะ
ห
ตำบักหุง
ตำบักหุ่งนะคะ
แล้ววันนี้เรามีความภูมิใจอยากนำเสนอชายหนุ่มรูปงามได้มาคุยด้วยกันหน่อยั
เชิญคร บ
นะคะ วันนี้นะคะ
สองรูปนะครับแม่
ค่ะอันนี้เป็นทีมงานจากสภาผู้ชมไทย PBS นะคะสภาผู้ชมผู้ฟังไทย
ใช่ครับ ครับผม
PBS อยากให้น้องเอสได้พูดคุยหน่อยว่าร่วมกิจกรรมวันนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
อ๋อคือจริงๆแล้วคือสภาผู้ชมผู้ฟังรายการ
ค่ะ
ของไทย PBS นี่ต้องบอกกันว่าเป็นกลไกหนึ่งในการขับเคลื่อนงานร่วมกันกับเครือข่ายในพื้นที่ แล้วก็เป็นกลไกเชื่อมประสานระหว่าง สถานีโทรทัศน์ไทย PBS ร่วมกับเครือข่ายทีเนี้ยการมีส่วนร่วมจะร่วมได้ไงใช่ไหมครับหนึ่งละคือเป็นการรับฟังความคิดเห็น
ค่ะ
ครับสองคือสนับสนุนงานกิจกรรมเครือข่ายเครือข่ายมีอะไรบ้างในพื้นที่นะครับเราก็พยายามที่จะ เข้าไปแทรกแซงเอ้ยไม่ใช่แทรกแซงสิเข้าไปร่วมเข้าไปร่วมด้วยนะครับเพื่อที่จะเอาความคิดเห็นของพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
แทง
feedback กลับไปยังทางสถานีเพื่อพัฒนาและก็ปรับปรุงคุณภาพการผลิตรายการ และก็การขับเคลื่อนงานของไทย PBS ต่อไปด้วยนะครับประมาณนี้นะครับเบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ เราจะมีส่วนร่วมกันยังไง
ใช่ครับก็ นี่แหละก็อีกเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับการมีส่วนร่วมนะครับแล้วนอกจากนี้นอกจากกิจกรรมเครือข่ายเนาะแล้วก็จะมีกิจกรรมอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเวทีสาธารณะบ้างนะครับเป็นการจุดประเด็นในพื้นที่นะครับเพื่อให้มันเกิดเป็นประเด็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่แล้วก็นำเสนอผ่านทางหน้าจอของไทย
ค่ะ
PBS ได้ด้วยนะครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
ทีนี้ก็เรา มีแขกมาเยี่ยมเยียนนะคะเป็นอาคันตุกะที่มาทำงาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นสมาชิกสภาผู้ชมผู้ฟังไทย PBS หลายรุ่นนะคะ แล้วก็คุ้นเคยในภาคอีสานเนี่ย เป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเธอเป็นสาวอีสานนั่นเองนะคะ
สาวอีสาน
จะว่า เขาเรียกว่า จะลาวก็ไม่ใช่จะไทยก็ไม่เชิงเ
ไม่เชิง
ค่ะ
ป็นไทเด้ง
ไทเดิง
ไทเดอร์
ค่ะ
ไทเดิง
อืม
อยากจะให้พูดคุยนิดหนึ่งว่าการทำงานร่วมกันระหว่างสมาคมพัฒนาเครือข่ายองค์กรชุมชนกับสภาผู้ชมผู้ฟังเนี่ยเราจะไปยังไงกันได้บ้าง
ไทเดอร์ไทดา
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะพี่เกดนะคะแม่เกดเกศินีเกิดจันทราเนาะ <laughs> ติดเชื้อนะคะก่อนอื่นต้องบอกว่าความสนิทส่วนตัวก่อนนะคะอันนี้เราเครือข่ายผู้หญิง
ค่ะ
77 จังหวัดด้วยกันนะคะ คือรู้จักกันมาเป็นศตวรรษ
เชื่อมั่นได้ว่าแม่จ๋าเป็นผู้หญิง
หลายศตวรรษ
อายุ
<laughs> นะคะก็ในยุคนี้เนาะแม่เกดพูดในยุคที่ปัจจุบันนะคะได้มีโอกาสเข้ามาเป็นสภา
ปัจจุบัน
ผู้ชมผู้ฟังไทย PBS นะคะน่าจะเป็นรุ่น6เนาะ
ใช่ครับเป็นรุ่นที่
รุ่น 6นะคะ
มี6รุ่นมาแล้วนั่นเองนะคะ
6รุ่นอดีตก็เคยเป็นรุ่นที่3นะคะ แต่นี้เรามีความรู้สึกว่าเราได้รับโอกาสเนาะโอกาสในที่นี้ก็คือภาระหน้าที่ของสภาเนี่ยคล้ายๆกับว่ามันเป็นตัวกลาง ที่ทำยังไงเนี่ยให้ชุมชนได้รู้ว่าเขาไม่ได้อยู่ด้วยตัวเขาเองแล้วก็ไม่ออกสื่อไม่ได้เนาะทุกวันนี้ประชาชนไม่มีที่ยืนนะ
มันจำเป็นต้องมีสื่อ
ค่ะ
นะคะในการทำกิจกรรมอะไรก็ตาม
ก็เลยมีความคิดว่าเราเป็นหนึ่งในนั้นแหละที่จะเป็นตัวเชื่อมตรงกลางนะคะว่า เชื่อมกับชาวบ้าน เขาเนี่ยสามารถที่จะออกสื่อออกเรื่องราวของเขาได้นะให้สื่อไปถึงไทย PBS นะคะแล้วก็ให้เขาได้รู้สึกว่าเอ้ยไทย PBS มันเป็นสื่อของเขานะเขาสามารถที่จะ
เราทุกคนเป็นเจ้าของ
เชื่อมเข้าถึงได้นะคะนี่แหละค่ะก็เป็นกลไกหนึ่งถึงแม้ว่าเราจะเป็นกลไกของไทย PBS ก็จริงแต่เรารู้สึกว่าเราภูมิใจนะที่มีโอกาสมาตรงนี้เพื่อที่จะมาเชื่อมข้างล่างประชาชนพวกเรานี่แหละค่ะ นะคะแต่ไม่ใช่นายหน้านะคะ <laughs> เป็นตัวกลาง
เป็นคนกลาง
เป็นตัวกลางค่ะตัวกลางเชื่อมนะคะแล้วก็ให้รู้ว่าประชาชนเนี่ยสามารถที่จะออกสื่อได้
ตัวกลางเชื่อม
ค่ะ
เนาะไม่ใช่จุดตัวคนเดียวนะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะสะท้อน
ชาวบ้านสามารถแบบ
ใช่ใช่
ออกสื่อได้
ใช่ค่ะสะท้อนวิถีของเราเนี่ยค่ะให้ได้รับรู้นะไม่ใช่ว่านักวิชาการนั่งอยู่ข้างบนผู้บริหารนั่งอยู่ข้างบนเอาแต่ทางในนั่งเทียนไง
โอ้ย
นะคะ
อย่าลึกขนาดนั้นนะ
โอเคยไม่พลาดพิงไม่พลาดพิง
ใช่ครับอ๋อใช่เราไม่พลาดพิงครับ
โอเคค่ะก็เป็น
ค่ะค่ะ
คำแนะนำ
ค่ะ
นะคะเรื่องของสภาผู้ชมผู้ฟังอีกหนึ่งหนุ่มนะคะ
ค่ะ
หนึ่งหนุ่ม
มาโชว์ตัวหน่อยแต่เวลาที่แม่ยืนใกล้สองหนุ่มแล้วแม่เหมือนคนแคระเลยเชิญค่ะได้คุยอะไรบ้างเชิญค่ะ
มา
สวัสดีครับทุกท่าน คือหลังจากที่แม่จ๋าเนาะกลุ่ม
อ๋อ
สมาคมครับ
พัฒนาเครือข่ายองค์กรชุมชน
ครับโดยกลุ่มเกษตรเมืองช้างพอแม่จ๋าเล่าให้ฟังปุ๊บ ไทย PBS โดยกลไกของสภาผู้ชมก็อยากจะมาร่วมด้วย
มาเลย ค่ะ
ในการถอดบทเรียนครั้งนี้นะครับเพื่อ เขาเรียกว่าสร้างการมีส่วนร่วมเนาะ
ใช่แล้ว
เสียงของชุมชนเสียงของชาวบ้าน
เกษตรกร
ใช่เกษตรกรรุ่น
ตัวคนตัวเล็กตัวน้อย
ใหม่รุ่นเก่านะครับผมคิดว่าจะมีบทบาทอย่างยิ่งสำหรับไทย PBS อย่างพวกเราในการพัฒนาเรื่องของหน้าจอครับผม
ค่ะ ค่ะก็เป็นเรื่องราวที่เราสามารถจะสื่อสารเรื่องของพวกเราสู่สายตาสังคมได้นะคะก็ไม่ใช่ว่าไทย PBS อยู่ไกลเกินเอื้อม
ค่ะอยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง
เรา อยู่ใกล้ๆตอนนี้แตะๆกันอยู่นะคะแตะๆกันอยู่สัมผัสได้นะคะ
ค่ะได้
แล้วก็มีโอกาสที่จะเสนอแนะ
ค่ะ
ความคิดเห็นข้อเสนอต่างๆผ่านสภาเข้าไปนะคะเราอยากจะเห็นรายการเป็นแบบไหนนะคะซึ่งแน่นอนที่สุดว่าการทำงานของไทย PBS ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมารับฟังความคิดเห็นรับฟังข้อเสนอจากพี่น้องประชาชนแล้วก็ไป ทำตามที่เราเสนอแนะไปนะคะหลายรายการที่มีคนเรียกร้องถึงแม้ว่าจะหยุดทำไปแล้วพอมีผู้ชมผู้ฟังเรียกร้องกลับคืนมาเขาก็เอากลับคืนมาให้นะคะอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
แล้วก็เอาเป็นว่าในช่วงนี้เราจะตัดตอนนี้ไปก่อนไปดูการหาอยู่หากินของสมาชิกผู้เข้าอบรมก่อนว่าตอนนี้ได้ปลาไปกี่ร้อยกิโลแล้วนะคะและที่สำคัญนะคะ หว่านแหได้บ่อเลี้ยง ถ้าไม่ได้ปลาก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ เราไปดูกันค่ะ
ตอนนี้กำลังกล่อมค่ะกำลัง
ครับ
ค่ะค่ะ
ใช้ดนตรีกล่อมปลานะคะ
ค่ะ
กล่อมปลาอยู่นะครับ
อนุชม
ก็เดี๋ยวยังไงท่านผู้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามนะครับ เกี่ยวกับ กิจกรรมของเราวันนี้ไป กับพวกเราเลยนะครับ อันนี้ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังแบบว่า มองดูปลาที่กำลังเตรียมหวานนะครับ หวานเลยครับ หวานพี่หนึ่งเลย
หวานเลยค่ะหวานหวานหวานผู้ชมเลย
ตัวไหนที่ชะตาขาดก็ ออกมา
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นไหม
คิดว่าปลาน่าจะรู้ตัว
ก็ไม่ได้ให้นะ
เดี๋ยวเราต้องมาดูฝั่งนี้เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับ เดินอ้อมไปดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนที่จะพาท่านผู้ชมไปเดินอ้อมฝั่งไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาดูพ่อครัวแม่ครัวกันก่อนละกันเนาะ
ได้เลย
นี่เลย
ตำแจ่วรอปลา
โอ้โห เมนู <laughs> ตำแจ่วรอปลานะฮะ
อันนี้นะคะ
นี
พ่อครัว
่
แจ่วเรียบร้อยแล้วแต่ว่า
หัวป่า
พ่อครัวหัวปลา
อันนี้เดี๋ยว
อันนี้มีเมนูอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยว
ทางนี้ก่อนทางนี้ทางนี้ อันนี้
อันนี้ตำอะไรฮะ
ยำ
เตรียมเครื่องยำครับ
เอาเครื่องยำเตรียมยำปลานะปลายังไม่ได้ นะคะอันนี้ตำยำเครื่องนะคะ เตรียมเครื่องแล้วก็ ฝั่งทางนั้นพี่อันทำอะไรคะ
เตรียมเครื่องยำค่ะจะยำหมูยอ
เป็นเครื่องยำนะคะ วันนี้จะยำนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทางนี้ล่ะคะพี่
พี่ย้อย
ก็เครื่องยำค่ะเครื่องยำเหมือนกัน
ย้อยยำนะคะ
ครับ
เรามีเมนูนะคะ ก็จะมียำนะคะ วันนี้แล้วก็จะมีปลาเผานะคะ แล้วก็
ปลา
ปลานึ่ง
นึ่ง
นึ่ง
แล้วก็แกงปลี
ค่ะ แกงหัวปลีใส่ปลาทู
หัวปลีใส่ปลาทูนะคะค่ะโอเคนะคะ
ค่ะ
วันนี้เมนูของเรามีแต่อร่อยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ไว้ก่อน
ครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือเราเตรียม เขาเรียกว่าเตรียมเครื่องปลานะครับ พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปดูปลากันครับ
โอเคค่ะ
มา ถ้าไม่ได้ปลานี่เราทำไงดีเนี่ย
ไม่ได้ปลาก็เอาปูแทน ถ้าไม่ได้ปลาใช่ไหมเดี๋ยวจะบอกวิธีนะคะเดี๋ยวมีวิธีจัดการนะคะ
วิธีจัดการคนใช่ไหมไม่ใช่จัดการปลา
วิธีจัดการคน เดี๋ยวเราจะไปสุ่มดูนะคะกองเชียร์นะคะว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะคะคือทีมเนี้ย เป็นทีมที่น่ารักมากเพราะว่ามันจะ มีคนที่แบบว่าคอยหาแล้วก็คอยแบบว่า ให้กำลังใจนะคะ
มีทีมให้กำลังใจคนหาปลา
คนหาปลา
โอ้โหสุดยอดเลยครับ ก็คือไม่ลงน้ำนะ
ไม่ลงน้ำให้กำลังใจอย่างเดียวนะคะ
ให้กำลังใจคนหาปลานะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
นี่นะครับมาชม
นะคะ ฝั่งนู้นกำลังหวาน <laughs> ฝั่งนี้นะคะก็ เดี๋ยวแนะนำก่อน อันนี้น้องทิวนะคะทิว
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ฝั่งนู้นน้องก๊อฟนะคะ
อ่าเดี๋ยว
ก็ สองคนนี้นะคะเขาจะเป็นทีมให้กำลังใจ
คนหาปลา
คนหาปลา
ครับ
นะคะไม่ทำอะไรมากนะคะไม่ต้องใช้แรงเริงอะไรมาก
ไม่ต้องใช้แรงใช้ความสามารถด้านกีตาร์อย่างเดียวครับ
โอเค
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวแนะนำน้องๆนิดนึงเนาะเพราะว่าคือ สองคนนี้นะคะเขาก็จะเป็นนักดนตรีประจำกลุ่มเรานะคะก็ เขาก็จะแต่งเพลงเองด้วยนะคะน้องทิวแล้วก็เพลงที่จะร้องเป็นเพลงที่แต่งเองนะคะแต่งเองเลยแต่งเองทำนองเองอะไรเองทุกอย่างนะคะ
เขียนเองแต่งเองขายเอง ร้องเอง
เออโอเค
ครับ
ดูเอง
ถูกต้อง
<laughs> โอเค ฝั่งนู้นหวานละ ทางนี้ร้องเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับบทเพลงนี้ชื่อบทเพลงอะไรนะครับ
คิดฮอดความหลัง
คิดฮอดความหลัง
เป็นจังใดน้อหลายปีผ่านไปบ่เคยลืมคิดฮอดเวลาเฮาเป็นเด็ก กับความทรงจำยังบ่เคยจางหายเป็นจังใดน้อ คิดฮอดหลานชายคนดีบ่หนีเรียนสุดท้ายต้องออก ไปหางานทำอยู่ในกทม เป็นจังใด น้อบักแต่หมาน้อยตอนนี้คงเฒ่าหรือตายจากเป็นจังใด น้อสำบายดีบ่พี่น้องบ้านเฮา ยังจำได้บ่ คิดฮอดความหลังตอนที่เฮายังคงเป็นเด็กขุดเหยื่อใส่เบ็ดแล้วนอนนะ ห่อข้าวกับพริกเกลือคิดฮอดกระท่อมหลังเก่าที่เฮานั่งเศร้ายามฝนมาแดดฮ้อนก็ได้เพิ่งพา คิดแล้วน้ำตาสิไหล ได้มาเศร้านั่งห่มอยู่เทียงนาก็สุขใจ เป็นจังใด น้อบักแต่หมาน้อยตอนนี้คงเฒ่าหรือตายจากเป็นจังใด น้อสำบายดีบ่พี่น้องบ้านเฮายังจำได้บ่ คิดฮอดความหลังตอนที่เฮายังคงเป็นเด็กขุดเหยื่อใส่เบ็ดแล้วนอนนะ ห่อข้าวกับพริกเกลือคิดฮอดกระท่อมหลังเก่าที่เฮานั่งเศร้ายามฝนมาแดดฮ้อนก็ได้เพิ่งพา คิดแล้วน้ำตาสิไหล ได้มาเศร้านั่งห่มอยู่เถียงนาก็สุขใจ คิดแล้วน้ำตาสิไหล ได้มาเศร้านั่งห่มอยู่เถียงนา ก็สุขใจ
โอ้ปรบมือให้หน่อยครับ สุดยอดเลยนะครับ วันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ในช่อง เกษตรเมืองช้างด้วยนะครับ กับนักร้องนะครับ นักร้อง ทิวอะไรนะฮะ
ทิวทะเลาะกองครับ
ทิวทะลอง
ทะเลาะกอง
ทะเลาะกอง
ทะเลาะทะเลาะครับ
ทะเลาะกองนะครับโอ้แล้วก็กับ
กอฟวัชระครับ
ก๊อฟวัชระนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือ วัยรุ่นยุคใหม่นะครับ ที่สนใจด้านการเกษตรแล้วก็วันนี้นะครับ เป็นกิจกรรมพิเศษก็คือมาร้องเพลงให้กำลังใจกับผู้ที่กำลังหว่านปลานั่นเองนะครับ พี่หนึ่งของเราพี่หนึ่ง
เป็นไงบ้าง
ได้หรือยังฮะได้หรือยังครับ รู้สึกว่าเงียบมากเลยนะครับ หรือปลามันมาฟังเพลงฝั่งนี้หรือเปล่าเนี่ย
ปลาฟังเพลงแน่นอนเลยพี่ฝั่งใต้นี่แหละ
มันน่าจะอยู่ใต้สะพานนี้นะครับ โอเค ขอบคุณนะครับสำหรับน้องทั้งสองคนด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะติดตามนะครับบทเพลงของน้องด้วยนะครับ จากช่อง TCP Music Section ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงพบกันเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดู บรรยากาศโดยรอบนะครับ ของสวนแม่พงทองแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพบกับทางเจ้าของสวนด้วย ว่าวันนี้เนี่ยมีแนวคิดยังไงทำไมถึง ทำสถานที่ตรงนี้นะครับ ออกมาเป็นรูปแบบนี้เนาะ
ทำได้ดีด้วยนะคะก็